วันนี้เราขอทำคลิปสั้นๆเนาะ ก็คือเนี่ยวิโก้กำลังกินพิซซ่าอยู่ แล้ววิโก้ก็ลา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 กับยายอยู่ ก็รู้สึกสนุกมากๆ ก็รู้สึก happy กับคุณแม่แล้วก็คุณพี่แล้วก็คุณยาย <laughs> ดูสิวิโก้น่ารักมากๆ <laughs> สนุกไหม สนุกไหมโก้ โก้สนุกไหม สนุก เห็นไหมวิโก้พูดเลยว่าสนุก กินเยอะๆนะ ถ้าบอกว่าสนุกก็ทีหลังก็พามาอีกไง พี่โก้เข้าใจไหม สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ ก็มีวีโก้กำลังนั่งรอพิซซ่า <laughs> ฉันจะกินพิซซ่าให้หมดเลย เข้าใจไหมเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเดี๋ยววีโก้จะไปจัดการให้หมดเลย โอเคไหม น้ำโค้กโคตรอร่อยวีโก้ชอบ นี่ ยายก็ให้โก้นั่ง วีออสก็กินน้ำโค้กอยู่อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ จากนั้นยายก็น้ำโค้กให้โก้กินแล้วก็ยายก็วางกลับวีโก้ก็มาเคาะเคาะเคาะจานแล้วก็นั่งรอไปนั่งรอไป เมื่อไหร่พิซซ่าจะมาเนาะหิวแล้ว พิซซ่าจะมาตอนไหนเนี่ย หิวมากเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆหิวกันไหมใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงบอกกันด้วย อุ๊ยรู้สึก happy มากเลยอะเปิดกินเสร็จแล้วก็มาเล่นอุ๊ยรักนะครับทุกคนเพื่อนๆอยากเล่นกันไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย